แกต้องตายแกต้องตายแกต้อง โอ้โหเต็มหูเลยโอ้โห มาเก็บ เอ้ยเป็นไงแบบเฟี้ยวไหมโอ้เยี่ยม เอ้ยทำไมแผ่นนี้หมอ เออ มาลูไฟ โอ้โหคอกแมนระวัง โอ้ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ไปแล้วไป ไป เออ แกต้องตายโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่ ตายยังไม่ถึงของแท้ สวัสดีจิ้ม ไม่เก็บ เก็บไม่เก็บ เว้ยไม่เก็บไม่ได้ใส่เลยแม่งกวนตีนเหรอ กระจอกเลยว่ะ โอ้แค่นี้จะสู้อะไรได้อ้าวมาแล้วเหรอ โอ้โหเว้ย ขึ้นมาปล่อยลำโพง โอ้ย ออกมานี่ โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ย จะหนีไปไหนวะ โอ้หวัดดีเพื่อน เดี๋ยวกูจัดการดีกว่าไปละ ไปไป ไปแล้วเว้ย โอ้โห